เอาละครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม BLEACH นะฮะ Soul Reaper นะครับผมอันนี้เป็นเกม BLEACH ภาคใหม่ล่าสุดนะฮะตามสัญญานะครับผมวันนี้ทำปู่ยามาโมโตะเกนริวไซนะครับผมปลดล็อกทางด้านของอาวุธไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยโอ้โหเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมหลังจากปลดปล่อย skill แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก่อนอื่นนะครับผมใครเข้ามาแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกัน ส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วย PowerPay แล้วก็ PowerGacha นะครับผมได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะฮะ นี่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้หรือว่าจะสแกน QR code นะครับผมขวามือก็ได้เช่นกัน เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมใครจะจัดก็สามารถจัดได้เลยนะแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 3,175 บาทเท่านั้นโอ้โหลดไปเกือบ 200 แล้วคนดูไม่ใช่สิลดไปเกือบ600นะครับผมนะ500 กว่าบาทนะ500ประมาณ525 บาทเนาะโดยประมาณนะครับผมลดไปเยอะมากๆถ้าเพื่อนๆเติมแพ็กเกจ 3,700 เนี่ยแล้วได้ ราคา 3,100 เนี่ยนะครับผมสามารถที่จะไปจัดแพ็กเกจ549 บาทนะครับผมแล้วก็เพิ่มเงินอีก10 บาท 20 บาทอะไรประมาณนี้เนาะได้อีกแพ็กเกจหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจัดอยู่แล้วก็สามารถไปจัดกันได้เลยเด้อ มาเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเอาทางด้านของปู่ยามาโมโตะเกนริวไซไปตะลุย arena เลยดีกว่านะครับผมนะทางด้านของการทำของตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยตันเท่าไหร่เพราะว่าดาวมันหายากนะครับผมนะเศษค่อนข้างที่จะหายากก็เลยอัพขึ้นแค่4ดาวนะครับผมถ้าเกิดว่าปู่ขึ้นประมาณ5ดาว6ดาวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตึงกว่านี้เพราะว่ามันจะเปิดทางด้านของ skill นี่ตรงนี้เห็นไหมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีทางด้านของ ความเสียหายที่ได้รับลดลงเนาะถ้าเกิดว่าปลดล็อก6ดาวจะมาใช้ให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ปลดล็อกทางด้านของอาวุธนะครับผมหรือว่าบังไคเนี่ย มันก็โหดแล้วนะครับผมนะนี่ ทางด้านของ ด่านที่จะเอามาลงในวันนี้นะครับผมจะเป็นการ PVP นะฮะนี่เลย นี่เซเรเทนะครับผมนะเซเรเทจะเป็นการ ใช้ทีมของเราเท่านั้นในการต่อสู้นะครับผมนะ เมื่อกี้ไป test มารอบหนึ่งโอ้โหพลังการ พลังนะฮะอลังการงานสร้างมากเลยนะครับผม ลิ้นพันไปหมดแล้วกู มา สักกันหน่อย เลเวลยังจริงๆผมทำได้69แล้วนะแต่ว่าขวด EXP ไม่พอนะก็เลยอัพถึงแค่เลเวล67นะครับผมนะปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวรอฝั่งตรงข้ามเข้าร่วมสักครู่ มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเอาตัวทางด้านของงินนะฮะฆ่าตัวนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน ตัวนี้มันแรงนะครับผมนะ จรวดขีปนาวุธไปก่อน ปุ้ง ตายคู่นะครับผมนะ แล้วก็ ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาให้มันตายเป็นตัวตัวไป ตัวนี้มันแรงนะท่านผู้ชม เอ้ยแต่ว่าฝั่งเขายังไม่ได้ปลดล็อกบังไคนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ของปู่ให้ดูนะคนดู นี่นะครับผมนะ skill ปู่ โอ้โหขี้300,000แล้วติดสถานะไฟเผาด้วยนะครับผมนะฆ่าไปก่อน จึ๊กจึ๊กนี่ ระเบิดไปอีกสักหนึ่งที ตุ้ม โอ้โหตัวนี้แม่งแรงจริงนะคนดูนะเดี๋ยวดูไฟเผาฮะจึ๊ก ไฟเผาไป14,000ครับผม คือเดินออกมาโดนเลยอะ เรียบร้อยฮะรอบที่1จบไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบที่2กันบ้างนะครับผมแต่ถ้าเจอแบบฝั่งเดียวฝั่งเขาที่มันแบบตึงๆหน่อยอะก็จะโหดกว่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาทางด้านของ ไอหนุ่มหมวกฟางออกก่อนนะครับผม ตาลุงเขายังไม่มีอาวุธนะครับผมนะผมจะเอาป้าอุโนะฮานะมาลงแทนก่อนนะครับผม ใจจริงอยากจะใช้ลุงมากเลยนะแต่ว่าไม่มีอาวุธก็คือแบบ กากมากเลยฮะ เวลาโดนตีโดนอะไรมามันเหมือนไม่มีผลอะไรไงเพราะว่าอาวุธมันยังไม่ได้ปลดปล่อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับผมจะฆ่าทางด้านของฝั่งนี้ก่อนอุ้ย ฝั่งนี้มีงินว่ะ ฆ่างินก่อนละกัน ไม่รู้ว่าจะ งินจะตายหรือตัวข้างหน้าใส่แว่นจะตายนะเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้ว แม่งโดนถูกตัวซะด้วย นี่ ตายซะ เรียบร้อยครับผม เกือบตายแต่ยังอยู่ ปัง เกลิวไซอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บทางด้านของ พลังวิญญาณไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ หูฟันปู่มานี่คือแบบแรงมากนะคนดู จึ๊ก หายคู่ครับผมอันนี้นี่ปิดฉากได้เลย ตึ้ม โอ้โหเนี่ยนี่ไฟปู่นี่ปู่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคนดู ปู่ยังไม่ได้ออก skill เลยนะ ตายแล้วฮะ คือถ้าเราปลดล็อกทางด้านของ skill มาแล้วนะครับผมนะปลดล็อกอาวุธมาแล้วเนี่ย skill มันอะคือทำงานอัตโนมัติเลยเป็นอะไรที่แม่งโคตรโกงเลยนะคนดูเดี๋ยวสังเกตดูนะครับผมเมื่อเริ่ม turn ปุ๊บเนี่ย มันติดสถานะเผาไหม้ทั้งทีมเลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามอะโกงมากนะครับผม เดี๋ยวดูนะ นี่ ลึบเดี๋ยวรอฝั่งตรงข้ามเข้าก่อนนะครับผมนะ รอผู้เล่นเข้าร่วมก่อน เดี๋ยวดูตอนเริ่ม turn จึ๊กนี่เห็นไหม ติดสถานะไฟไหม้หมดเลยอ่ะคนดู โคตรเท่นะครับผมนะตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวฆ่าตัวฮิวก่อน อย่าบอกนะโดนพ่อพระเอกอ่ะ เฮ้ยตายเว้ย โอเคอยู่ โอ้โหคือเขาแบบมอบโดยละม่อมอ่ะไอ้เหี้ยคือเขาไม่เล่นเลยเขาออกเลยครับคนดูเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill ของปู่กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเลือกอันนี้ก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเลือกอันนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวมาดู skill ของปู่ก่อน skill ของปู่นะครับผมนะ ก็จะมีทางด้านของนี่เลยฮะ skill แรกจะเป็นการสร้างความเสียหาย 120% ของพลังโจมตีนะฮะบวกอีก 804% แก่เป้าหมายอีก 1 เป้าหมายนะครับผมนะการโจมตีจะไม่สนพลังป้องกัน 20% ของเป้าหมายนะครับผมคล้ายๆแบบอารมณ์เจาะเกาะนั่นแหละนะฮะแต่ว่ามันไม่สนแค่ 20% เท่านั้นสมมติว่าโจมตี 100 นะครับผมนะเกาะป้องกัน 100 นะครับผมก็จะ เหลือ 80 อะไรประมาณนี้นะครับโดยประมาณแล้วก็อันต่อมานะครับผม อันต่อมาจะเป็นทางด้านของ skill เอนนัสึจิโกคุนะครับผมอันนี้จะสร้างความเสียหาย 160% ของพลังโจมตีนะฮะบวกอีก 1,005% แก่ศัตรูทั้งหมดเป็น damage หมู่นั่นเองนะครับผมนะเป้าหมายที่ติดสถานะเผาไหม้เนี่ยจะได้รับ ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30% ก็คือจะตีแรงขึ้นอีก 30% นะฮะแล้วก็จะ ลดอัตราฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 30% นะครับผมก็คล้ายๆกับป้าอุโนฮานะเวลามันฮิวนะก็จะโดน nerf ลง 30% นั่นเองอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โกงเหมือนกันนะครับผมทั้งลดความเสียทั้งได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดฟื้นฟูเนาะอันต่อมานะครับผมจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีพิเศษนะฮะก็คือพลังโจมตีถาวรเพิ่มขึ้น 13.6% ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่เลเวลของปู่ด้วยสมมุติว่าปู่เลเวล68อย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมถ้าสมมุติว่าปู่เลเวล100เนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผมคล้ายๆกับเป็น passive skill หรือว่า skill ติดตัวนั่นเองนะครับอันต่อมานะครับผมจะเป็นทางด้านของเพลิงผลาญวิญญาณนะครับผมนะอันนี้จะเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผมนะ เริ่มการต่อสู้ว่าสั้นนะไอ้เหี้ยลิ้นพันเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผมทางด้านของศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะติดสถานะเผาไหม้ทันทีก็เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะเริ่ม turn มาปุ๊บคือติดไฟเผาเลยนะฮะแล้วก็ได้รับความเสียหาย 31% ของพลังโจมตี skill นี้ไม่สามารถถูกลบล้างได้ เย็ดโด ก็คือ skill เนี้ยติดตลอดนะครับผมลบล้างไม่ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการปลดล็อก skill 5 ดาวดีกว่านะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะดูไปด้วยเลยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมนะจะเป็นตามเลเวลนะฮะอันนี้คือเลเวล1จะอยู่ที่ 5.05% ถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวลจนถึง 67 เนี่ยก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 10-20% แหละคล้ายๆกับพวกนี้แหละนะครับผมนะเนี่ยประมาณนี้เลยนะ ส่วนอันต่อมานะครับผมเมื่อปลดล็อกถึง6ดาวนะฮะปู่จะได้รับความเสียหายลดลง 5.05% เช่นกันคล้ายๆกับทางด้านของปลดล็อก5ดาวเลยนะครับผมแต่ตอน5ดาวจะเป็นโจมตีนะฮะแต่ตอน6ดาวเนี่ยจะเป็นการลดความเสียหายแค่นั้นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอัพถึง6ดาวแล้วเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าปู่นี่แม่งแบบสุดจัดเกมแต่ละเกมนี่ถ้าเกิดว่ามีคนใช้ตัวละคร ยามาโมโตะเกนริวไซนี่บอกไว้คำเดียวเลยว่าแม่งโกงจริงๆนะครับผมนะมันโกงจริงๆนะคนดูเพราะว่าบีดมันออกมาหลายเวอร์ชั่นแล้วเนาะแล้วก็ทางด้านของปู่ยามาโมโตะเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโกงทุก เวอร์ชั่นเลยนะครับผมที่มันเป็นของบีดเนี่ยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นบีดเทพมรณะบีดอะไรที่มันออกก่อนหน้านี้นะครับผมนะผมคิดว่าเนี่ยปู่เนี่ยน่าจะใช้ได้ยาวอยู่เนาะส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเปลี่ยนออกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนทางด้านของ โอซึตัวนี้นะครับผมนะชุนซุยนะฮะชุนซุยเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนออกนะฮะแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป็น
後手13体4 番
ป้าอุโนฮานะลงแทนนะครับผมเพราะว่าอุโนฮานะเนี่ยปลดล็อก
宇野花
skill ไปแล้วนะครับผมนะนี่ปลดปล่อยเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องเอามาลงแต่ตอนนี้ที่ยังไม่เอาลงเพราะว่าดาวมันยังน้อยอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าโดนฝั่งตรงข้ามหวดเนี่ยมันจะตายเร็วนะครับผมเดี๋ยวผมรอให้มันขึ้นสักประมาณ4ดาวก่อนแล้วกันนะครับผมนะ4ดาวเท่ากับทางด้านของชุนซุยก่อนแล้วผมค่อยเปลี่ยนนะฮะเนี่ยขาดอยู่อีก 17นะครับผม
後手13 体4 番隊会長
17เศษก็สามารถอัพขึ้น4ดาวได้แล้ว
宇野花。
คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับปู่ยามาโมโตะเกนริวไซนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวตัวไหนนะก็รอติดตามตอนต่อไปกันละกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมสามารถไปอุดหนุนกันได้เลย PowerPay กับ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะครับเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงอยากจัดตอนไหนจัดได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม